เคครับมาเจอคุณ jimbo นะ เข้าไป โอเค นี่คือแผนที่จะโจมตีของเรานะ โอเค ผูกไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะโดดไปเราตัวนี้ขาด โอเคเบี้ยขาด ลอยมาก็กินกินกินโคนกินคอมมาลุกโคนกินโคนกินเรียบร้อย What it does? ทิม กินกินทิม กิน ไม่ได้ ทิมนี้ไปแล้วกัน กินเรือ เรือกินไม่ได้ม้ากิน ถ้ากินเรือนี่เขาต้องถอยนะแต่ถ้าเราไม่กินเรากินแล้วเขาเห็นเรากินแล้วเขาม้าต่อยไปจับเราเสีย tempo ฉะนั้นเรา กินก่อน กินไม่ให้เขาเสียจังหวะแล้วเราก็กินไล่ ดีกว่า very good แทงกิน เบี้ยแทง โอเค โอ้ กินนี่เลย ตัวนี้จุดอ่อนนะครับเมื่อกี้ม้าผูกอยู่ ว้าวผูกงี้เลยเหรอ ผูกแบบดิจิทัล โอเค ว้าว ว้าว โอ้ น่าสนใจ โอเคบล็อกอีกแล้ว น่าสนใจผมอยากลองเล่นอะไรแรงๆบ้างความจริงบล็อกทางนี้ก็แล้วค่อยๆไหลเข้าไปเดี๋ยวตามอันนี้คือเป็นแผนแบบธรรมดาแบบสุดยอดเซียนเล่นกันนะ แต่เราอยากเล่นแบบถ้าเราไม่ใช่สุดยอดเซียนนะอยากจะลองบู๊ดูว่าเป็นไง โอเคเราจะกินโคนดื้อๆเลย ผมว่ามันดู น่าสนใจดีที่ เราจะลองบุกเร็วดูโดยที่เราไม่กันนะ
Hmm.
วอล เปิดบล็อกไว้ไม่ให้ทิมเบี้ยมาคอมโบโคนด้วย จีจีถอยไม่ได้กินเลย ก็บอกอยู่ว่าถอยไม่ได้นะ กินตัวนี้หรือกินตัวนี้ ถ้ากินตัวนี้กินแล้วเรือเลื้อยเข้าก็มาไปบล็อกที่นี่แล้วกัน แล้วก็เลื้อยเข้าไป โอเค อือฮึ
Look! Look!
สบายสบาย ต้นเรือนี่อ่ะ ขออะไรสักนิดนึงก็แล้วกัน ขอเบี้ยตัวหนึ่ง เถื่อน ว้าว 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 เขาแก้ได้ฮะ โอ้ โอเค นี่ต้องเปิด God Mode ละ มาออกไม่ได้ ตีหนักหน่วงแล้วเปิดโหมดตีหนักหน่วง ไม่หนักหน่วงเดี๋ยวไม่ชนะ <laughs> โอเค เหนียวจริงๆนะขนาดเขามีแค่นิดเดียวนะ resourceful มากเลยในการ defense What is this? ม้าตายนะต้องลงไปนี่อย่างเดียวเพื่อจะไม่ตาย โอเค resourceful นะคนนี้ มาตีกินเลย กินเลยดีกว่า ถ้ามานี่กินเลยดีกว่า น่าจะง่ายกว่า ว้าว โอ้ เหนื่อย ม้านี่มันเก่งจริงนะทุกท่านจะเห็นว่าเกมนี้จะเห็นว่าม้ามันเก่งขนาดไหนนะ ม้ามันเก่งมากคือแบบโอ้โห เป็นอะไรที่แบบ resourceful มากในการ defense นะ
Look.
ยุทธการขังม้า พลาด เม็ด ขึ้นมาเรือกดเม็ดมา ขึ้นมาเรือไม่กดหรอกเม็ดมา เม็ดมาเม็ดมาแทงโคนเม็ดมาแทง โอ้โหแลกกับโคนพอดี แต่นู้นก็แลกกับโคนกัน แล้วเราจับอ่ะตี ติด ง่ายกว่าไหม มานี่ นี่ดีกว่า ร้อนแน่เลย ผมกินเลยนะผมรู้สึกว่า ปวดหัว กินเลยง่ายสุด โอ้ย ลุกแน่นอน ปวดกระบาลนะครับ ในเวลาน้อยๆในการไล่นะครับ ยิ่งถ้าเรายังไม่ค่อยตื่นนี่ยิ่งหนักเลย ล็อกไปก่อน ง่ายสุดแล้ว โอเค ถอยโคน โอเค เฮ้ย
Look.
ได้ขึ้นละ
Look.
โอเคในที่สุดก็ เร็วมากอ่ะ นี่คือสิ่งที่ น่ามารู้ยุคนี้เป็นนะโคตรเก่ง <laughs> คือโคตรเก่งอ่ะบอกเลยพวกเซียนสมัยเก่าไม่มีทางสู้ได้ไม่มีความใกล้เคียงกับความเก่งของยุคนี้เลยยุคนี้โคตรโหดอ่ะ เพราะใช้เขาโคตรโหดอ่ะจริงขนาดเป็นรองอะดูดิ โอ้โหหนีแบบเร็วมากอ่ะคือ ใครจะไปชนะได้ก่อน นี่ขนาดเราโคตรแม่นนะครับ โอ้โห ยังต้องพยายามลุกแลกเรือเลยอ่ะไม่งั้นไม่ชนะ ก่อนจะกลับมาอยู่หน้าโคนได้นี่คือใช้พลังความสามารถขั้นสุดอ่ะ ไม่ให้ออกนะลุกแล้วก็จะได้เบี้ยหงายกินเมื่อกี้ถ้าลุกเอาขุนกินมันอีกนานไง ผมต้องการให้มันเร็วที่สุดไง โอ้โห โอเคเขายอมแล้วนะเขายอมให้เบี้ยฟรีแล้ว เราก็กินเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว สุดๆสุดๆแห่งความยากเย็นแสนเข็ญครับ
Look.
เขาต้องการที่จะนับ16แน่นอนผมรู้เพราะเวลาเขาเหลือน้อยแต่เราจะแม่เขานับ16เราจะเนี่ย แล้วก็ no hope hopeless นะครับ แล้วก็เรียบร้อย GG จบ
Look. Look.
โอเคชนะแบบหมดเวลานะโอ้โห เหนื่อยอยู่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ตอนนี้หนังสือเราใกล้ออกแล้วออกเดือนตุลาปี 68 นี่แหละต้นตุลาเป็นหนังสือม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะหนังสือปกแข็งก็ข้างในเป็นกระดาษถนอมสายตาเพราะว่าเนื้อหาละเอียดมากกว่า ถ้าเล่มอื่นนี่ตีว่าอันนี้คือ3เล่มของเล่มอื่นมันทำให้แบบว่าถ้ากระดาษไม่ถนอมสายตาอ่านตาบอดได้ตาเป็นต้อก็เลยต้องลงทุนผมเลยต้องลงทุนทำเป็นกระดาษถนอมสายตานิดนึงนะเพื่อผู้อ่านของผมนะ แล้วก็ เรามี คอร์สเรียนนะใน Facebook กลุ่มปิดถ้าท่านใดสนใจในการแบบว่าเปิดหมากให้ดีพัฒนา middle game กลางกระดานให้มันเป๊ะๆเล่นได้สนุกสนานนะครับก็มีม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีเม็ดซ้ายนะครับโอเคครับสวัสดีครับ